สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 สวัสดีจากเพจแม่มดเทรดเดอร์เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูแอนนี่จากเมืองเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคนตอนนี้ครูแอนนี่อยู่ข้างริมแม่น้ำอาเร่นะคะเมื่อสักครู่นี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะครูแอนเพิ่งวิ่งลงมาเนาะวิ่งออกกำลังกายนะคะลงมาจาก ตัวเมืองมูรีบายเบิร์นแล้วก็ลงมาตาม ริมเขานะคะตอนนี้มาอยู่ริมแม่น้ำอาเร่เนาะ แล้วก็นะคะตอนก่อนที่จะวิ่งลงมาน้องทองคำนะคะก็อยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสามสิบ ครูแอนนี่ก็ออกนะคะออกออกบายไว้นะคะตอนนี้น้องก็ขึ้นมาทำกำไรให้นะคะประมาณพันจุดเรียบร้อยนะคะปิดกำไรตอนนี้นะคะเพิ่งสั่งลาเต้มากิอาโต้แล้วก็กิฟฟารี่มานะคะยังไม่ได้ทานแต่เนื่องจากสายแล้วนะคะ สิบสองนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะคะวันนี้เนาะเรามาพบกันนะคะกับมหัศจรรย์อาชีพการเป็นเทรดเดอร์นะคะอยู่ที่ไหนก็สามารถทำกำไรได้ขอให้เรามีความรู้นะคะมีประสบการณ์เนาะแล้วก็มีความปรารถนาที่จะนะคะเออสำเร็จในอาชีพการเป็นเทรดเดอร์นั่นเองทุกคน สำหรับครูแอนนี่แล้วนะคะ อาชีพการเป็นเทรดเดอร์มันมหัศจรรย์สุดๆนะคะ อ่านั่งดูกราฟไปนั่งดื่มกาแฟไปนั่งทานข้าวไปเที่ยวไปออกกำลังกายไปนั่งจุดๆๆไปนะคะอยู่บนโลกนี้ขอให้เรามี โทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะคะที่มีอินเทอร์เน็ตหรือจะมี iPad หรือจะมีโน้ตบุ๊กมีอะไรก็ช่างนะคะขอให้เรามีอินเทอร์เน็ตมีความรู้เราก็สามารถที่จะอ่านะคะทำกำไรได้ทุกที่ทุกเวลาอ้าวแล้วมีเงินทุนด้วยนะคะสำหรับครูเงินทุนไม่สำคัญเนาะจะกับการเริ่มต้นใหม่นะคะหัวใจสำคัญความรู้สำคัญ mindset สำคัญที่สุดนะคะทุกคน ซึ่งอย่างที่ครูบอกแล้วนะคะอาชีพนี้ครูแอนได้มีโอกาสได้เข้ามารู้มาเห็นนะคะ ด้วยการอธิษฐานจิตเนาะขอให้ลูกได้ มีอาชีพนะคะที่สามารถสร้างรายได้บนออนไลน์แล้วสามารถนะคะเรียกว่า มีอิสรภาพเนาะในอาชีพนี้เพราะอาชีพนี้หลังจากที่ครูแอนนี่เข้ามารู้จักนะคะมันคือมีอิสรภาพจริงๆนะคะ ไม่ต้องมีเจ้านายไม่ต้องมีลูกน้องไม่ต้องมีค่าเช่าร้านไม่ต้องมีผลิตภัณฑ์แต่มีผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะในหน้ากระดานนี้เพียบเลยสำหรับที่เรานะคะจะเข้าซื้อเข้าขายเข้าทำกำไร เนาะทุกคน สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากที่จะนะคะฝึกฝนอาชีพการลงทุนการเป็นเทรดเดอร์ก็สามารถติดต่อนะคะครูแอนนี่แม่มดเทรดเดอร์หรือว่าแม่มดเทรดเดอร์นะคะ search เข้าไปทั่วโลกได้เลยนะคะอ่าเพราะว่านะคะแม่มดเทรดเดอร์ของเรานะคะหรือว่า MTM The Professional Academy of Trader เนาะเรามีโค้ชครูมีผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ด้านการเทรดทั่วโลกเลยนะคะแล้วก็หลักสูตรการเรียนการสอนของเรานะคะก็เป็นหลักสูตรที่ครอบคลุมนะคะทุกเนื้อหาทุกวิชาในการเรียนรู้ฝึกฝนการทำกำไรในการเทรดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Mindset ซึ่งสำคัญที่สุดนะคะก่อนที่จะเริ่มต้นการเป็นเทรดเดอร์เนาะซึ่งเกี่ยวกับ Mindset นะคะถ้าเราเข้าใจเรารู้เราสามารถนำไปใช้ในทุกๆด้านในทุกๆมิติของชีวิตเช่นกันนะคะแล้วก็เทคนิคเหมือนกันนะคะเรามีเทคนิคต่างๆนะคะที่พร้อมเสิร์ฟนะคะให้เพื่อนๆทุกคนบนโลกใบนี้ได้สำเร็จนะคะง่ายๆจากคนที่มีประสบการณ์นะคะที่จะมาส่งต่อให้เพื่อนๆทุกคนบนโลกใบนี้นั่นเอง นอกจากนั้นนะคะหลังจาก mindset เทคนิคเอ่อเราก็ต้องมีการบริหารจัดการที่ดีนั่นก็คือการ management ต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะคะ money management นะคะการวางแผนเทรดการวางแผนชีวิตนะคะเออแล้วก็การวางแผนต่างๆนะคะนั่นเองเรามีทุกอย่างนะคะในหลักสูตรเนาะตั้งแต่หลักสูตรพื้นฐานนะคะระดับกลางแล้วก็เออแบบผู้เชี่ยวชาญแบบโปรฟี่เลยนะคะทุกคนมีทุกอย่างนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามครูแอนนี่มาได้เลยนะคะเราก็มีคอร์สต่างๆนะคะที่บอกไปก็คือคอร์สนะคะเบื้องต้นนะคะเออคอร์สสำหรับคนที่เออเริ่มเทรดเป็นแล้วเริ่มเข้าใจแล้วนะคะที่อยากจะรู้ลึกนะคะรู้ละเอียดทางด้านเทคนิคต่างๆก็สามารถที่จะนะคะเออติดต่อสอบถามมาได้นี่นะคะก็คือเนาะอาอาชีพเทรดเดอร์ของเรานะคะแล้วก็ห้องเรียนแม่มดพ่อมดของเรานะคะก็มีการเรียนการสอนนะคะสำหรับหลักสูตรเนาะเบื้องต้นเนาะก็มีการเรียนการสอนพาออกออเดอร์พาเก็บกำไรนะคะก็คือบริการแบบตั้งแต่ศูนย์จากศูนย์ไปเลยนะคะการเลือกโบรกเกอร์ต่างๆซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเช่นกันนะคะในอาชีพการเป็นเทรดเดอร์นะคะทุกคนอ่ะมาค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะตื่นขึ้นมารับทรัพย์รัวๆๆนะคะตลาด Forex เปิดตั้งแต่ อ่า ตีห้าของเมืองไทยเนาะ ตีหนึ่งของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ตอนนี้ก็เดินมากี่ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงกว่า สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ กราฟก็เดินขึ้นมานะคะ ย่อบ้างขึ้นบ้าง ย่อบ้างขึ้นบ้าง ตอนนี้มา สามพันสามร้อยสี่สิบห้า แล้วกับกราฟทองคำของเรานะคะ ทุกคน มาค่ะวันนี้เรามา เออ วิเคราะห์นะคะ กราฟกันเนาะ แล้วก็ครูแอนนี่ก็จะขออนุญาตนะคะ อัญเชิญ ดวงจิตดวงวิญญาณนะคะ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ มาช่วยเกื้อหนุนเนาะ เทรดเดอร์ทั่วโลกนะคะ ให้รู้ให้เข้าใจทิศทางการออกทำกำไรนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นครูแอนก็ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ริมฝั่งแม่น้ำอาเร่บนเทือกเขาแอลแห่งนี้ ร้านอาหารแห่งนี้ แห่งนี้ให้เปิดนะคะ เปิดตานะคะ เปิดตาที่สามนะคะ เปิดตาแห่งจิตเนาะ ให้นะคะ สามารถ เขาเรียกว่านะคะ รู้เท่าทันกราฟได้ แล้วก็แกรนก็ขออัญเชิญนะคะ ดวงจิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง เทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็แม่มดของเรานะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ เอ่อ ทางด้านต่างๆเนาะ เอ่อ สามารถรู้แจ้งเห็นจริงในอดีตปัจจุบันอนาคตเนาะ เป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้เกื้อหนุนนะคะ ผู้มาจิตมาจุติในร่างของมนุษย์เกื้อหนุนนะคะ ชาวโลกสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็ รู้ความลับต่างๆของจักรวาลนะคะ มาค่ะวันนี้นะคะ วันนี้วันพฤหัส เอ้ย วันศุกร์ <laughs> ไปละแกรนนี่คือฟัง ฟังหูก็ฟังคนอื่นไปเพลิน ตาก็มองกราฟ แล้วก็มองแม่น้ำอาเร่นะคะ วันศุกร์สุดหรรษาตื่นขึ้นมารับทรัพย์รัวๆๆนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมนะคะ ตลาดเปิดขึ้นมานะทุกคน ดี เอ็กซ์ วาย นะคะ ทำ High ไว้ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าสี่แปด นะคะ ทำ Low ไว้ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสองสองสาม ส่วนทองคำของเรานะคะ ทำ High เมื่อกี้นะคะ สามพันสามร้อยสี่สิบหก ทำ Low ไว้ที่ สามพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ ตลาดเปิดขึ้นมาก็ค่อยๆเดินค่อยๆไต่มาเลยทีเดียว ส่วน NASDAQ นะคะ NASDAQ เนาะ ทำ High ไว้ที่ สามพัน เอ้ย สองพันสองร้อย อู้ สองพันสองร้อย สองหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบหก นะคะ ทำ Low ไว้ที่ สองหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ อ่า สวนกับทองคำนะ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ ทุกคนทำ High ไว้ที่ หกพันสองร้อยแปดสิบหกจุดหก ทำ Low ไว้ที่ หกพันสองร้อยสามสิบสาม อ่า แล้ว ยู เอส สามสิบ นะคะ ทำ High ไว้ที่ สี่หมื่นสี่ พันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ทำ low ไว้ที่ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบสี่ Euro ยู เอส ดี นะคะทำ high ไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่ง โอ้ น้องน้องร่วงนะคะเอ่อทำ low ไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกหกสองสอง นะคะ ส่วน จี ยู นะคะ จี ยู จี บี พี ยู เอส ดี นะคะ หรือว่าเงินปอนด์ต่อดอลลาร์นั่นเองทำ high ไว้ที่ หนึ่งจุดสามห้าแปดสามแปด นะคะทำ low ไว้ที่ หนึ่งจุดสามห้าสองหกหนึ่ง ส่วน Euro ออสเตรียนะคะร่วงเช่นกันเนาะทำ high ไว้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดสาม ทำ low ไว้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม Euro เยนนะคะทำ high ไว้ที่ หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ศูนย์ ทำ low ไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ดเจ็ดเก้า นะคะ ส่วน จี เจ เนาะโอ้ จี เจ นะคะทำ high ไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดสี่หนึ่งสี่ ทำ low ไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดสองศูนย์ ส่วน ยู เอส ดี เยนนะคะทำ high ไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าเจ็ด ทำ low ไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่า อันนี้ดีดขึ้นนะคะ ส่วนน้ำมันน้ำมันร่วงลงมานะคะ เมื่อวานจำได้ที่ เจ็ดสิบเอ็ด เนาะวันที่ หกสิบเก้าทำ high ไว้ที่ หกสิบเก้าจุดเก้าแปดห้า ทำ low ไว้ที่ หกสิบเก้าจุดสามสามสอง นะคะเออน้ำมันดิบเช่นกันร่วง ส่วน บิตคอยน์นะคะ บิตคอยน์เราทำ high ไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าจุดห้าหก นะคะทำ low ไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดน่าน้องดีดแรงนะคะ หลังจากเปิดตลาดมาก็น่าจะดีดเลยนะคะ เนื่องจากข่าวคุณลุงทรัมป์นะคะ ที่ออกมาพูดเรื่องเออการขึ้นภาษีต่างๆ มาอีกรอบนะคะ การขึ้นภาษีต่างๆ เนาะอ่า ทีนี้นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปดูตลาดทองคำของเรากันเลยนะคะอ่าทองคำนะคะ จากวันก่อนที่ สามพันสองร้อยแปดสิบ นะทุกคน วันพุธนะคะ วันพุธสุดหรรษาอ่า วันพุธสุดหรรษานะคะ ลงไปทำโลไว้ที่เนาะ สามพันสองร้อยแปดสิบสอง นะคะเอ่อแนวรับสำคัญเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ หลังจากอ่าข่าวความไม่สงบนะคะ การทะเลาะกันระหว่างผู้ใหญ่อ่า <laughs> ผู้ใหญ่ค่ะอ่านะคะ ก็มีการทะเลาะกันเนาะระหว่างคุณลุงทรัมป์กับคุณปูตินนะคะ ที่ไม่เข้าเข้าเขาเรียกว่าไม่เข้าล็อกกันเนาะจึงทำให้น้องทองนะดีดขึ้นมานะคะจากเอ่อ สามพั สามพันสองร้อยเก้าสิบหก นะคะ ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญ แล้วก็เป็นแนวต้านสำคัญนะคะ อยู่ทั้งวันวันพุธเนาะ หลังจากข่าวออกมานะคะ น้องก็ดีดเป้งขึ้นมา อ่า ดีดขึ้นมานะคะ ปิดที่ สามพันสามร้อย ประมาณ สิบแปด สิบสอง นะคะ สิบสอง ก็อยู่นานมานะคะ หลังจากนั้นต่อมานะคะ เมื่อ เมื่อวานเนาะ วันพฤหัสนะ ต่อมาด้วยข่าวนะคะ เอ่อ ความไม่สงบต่างๆนะคะ มีการยิงโดรนกันนะคะ อ่า ทำให้น้องดีดขึ้นมาอีกนะคะ อ่า วันพุธนะคะ วัน วันพุธ อ่า ช่วงดึกเนาะ ที่ดีดขึ้นมาอีกรอบเนาะ นอก นอก เนื่องจากมี เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting Minute ด้วยนะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะ ก็มีข่าว Unemployment นะคะ ซึ่งตัวเลขออกมาน้อยก็ทำให้น้องทองร่วงลงไปนะคะ วันพฤหัสเนาะ เออ มีผู้ขอสวัสดิการสังคมน้อยลงนะคะ น้องจึงร่วงลงไปนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะ เออ แล้วก็นะคะ มีการดีดตัวกลับเนื่องจากข่าวความไม่สงบนะคะ เออ พอเมื่อเช้านี้นะคะ อ่า ข่าวคุณลุงทรัมป์เนาะ น่าจะออกมานะคะ ประกาศเกี่ยวกับการขึ้นนะคะ ภาษีอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ทำให้น้องดีดขึ้นมานะคะ จึ๊บ อ่า น้องดีดขึ้นมานะคะ ถึง สามพันสามร้อยสามสิบ เนาะ น่าจะเป็นช่วงเช้า อ่า นะคะ อันนี้ก็คืออาทิตย์นี้นะทุกคน อ่ะ ตอนนี้ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า นะคะ มาเลยค่ะ ตลาดเปิดนะคะ ตลาด ตลาดเปิดที่ สามพันสองร้อย ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เนาะ น้องก็ดีดขึ้นมานะคะ ตลอดเลย อันนี้แท่งเทียน เอช หนึ่ง นะคะ เป็นแท่งเขียวนะ ส่วน Day นะคะ อ่า Day นะคะ ก็เป็นแท่งเขียว อ่า ส่วน เอช สี่ นะคะ เอช สี่ เนาะ โอ้ เอช สี่ ของเรานะคะ กราฟของครูแอนนี่ อ่า ได้สั้นๆ อ่า ก็เป็นแท่งเขียวนะคะ เอช หนึ่ง แท่งเขียวนะคะ เอ็ม สามสิบ เนาะ อ่า เปลี่ยน เปลี่ยนแท่งนะคะ เมื่อสักครู่เนาะ เอ็ม สิบห้า นะคะ อ่า ก็เปลี่ยนแท่งนะคะ เอ็ม ห้า เนาะ อ่า แล้วก็ เอ็ม สิบห้า ของเรานะคะ เอ็ม หนึ่ง อ่า อ่า ที่ครูแอนขีดให้นะคะทุกคนก็คือเป็นแนวรับแนวต้านสำคัญต่างๆเนาะที่กราฟจะวิ่งไปชนนะคะ อ่า ถ้าย่อมาอีกนะคะ อันนี้คือเป็นแนวต้านเก่านะ ก่อนที่น้องจะร่วงลงนะคะ อ่า แนวต้านต่อไปนะคะ อยู่ที่ไหนเอ่ย อ่า ครูแอนนี่ตีให้นะคะ ที่ประมาณ สามพัน นะคะ สามพันสามร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบสาม ถึง ห้าสิบห้า เนาะ ถ้าน้องดีดขึ้นไปได้ก็จะขึ้นไปชนตามนั้นนะคะ แล้วถ้าเราไปดูกรอบ เอช สี่ นะคะ เอช สี่ เนาะ ปึ๊บ อ่า เพราะว่ากราฟช่วงนี้เนาะ ครูรู้สึกว่ากราฟนะคะ เขาทำ sideway อยู่ที่ Time Frame เอช สี่ นะคะทุกคนค่ะ อ่า ถามว่าวันนี้นะคะ โห ครูแอนนี่พูดเยอะจังเลย แม่บอกว่ายังไงบ้างคะ แม่มดของเรานะคะ วันนี้นะคะ เทรดหน้าไหนนะ วันนี้นอกเนื่องจากว่าเป็นวันศุกร์ด้วยนะคะทุกคน เป็นวันศุกร์ด้วยนะคะ แล้วก็กราฟมีแรงขึ้นมาตลอดเนาะ อันนี้คือป่าทำนะคะ ข่าว เอาอีกทีเนาะ บี บี ซี อ่า นะคะ อิหร่าน could recover อ่า นะคะ อ่ะ ไปแปลเอานะทุกคน อ่า นะคะ นี่ก็คือข่าวต่างๆจาก บี บี ซี ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมทองขึ้นนะคะ อ่า ความไม่สงบนั่นเอง แล้วก็วันนี้นะคะ ไม่มีเรียกว่าข่าวอะไรเลยนะคะ นอกจากยี่สองทุ่มที่สวิตเนาะ มี อ่า Federal Budget Balance นะคะ เออ ดูดูตัวเลขน้อยลงนะคะ ก็อาจจะเป็นผลลบต่อราคาทองคำช่วงดึกนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็อาทิตย์หน้านะคะ สำคัญเนาะ อาทิตย์หน้าก็มีข่าวสำคัญก็คือวันจันทร์นะคะ ไม่มีอะไร วันอังคาร วันอังคารมีข่าว ซี พี ไอ แต่ยังไม่แจ้งตัวเลขนะคะ วันพุธมีข่าว พี พี ไอ เนาะ ส่วนวันพฤหัสก็มีข่าว อ่า นะคะ ข่าวขอสวัสดิการคนว่างงานอีกเนาะ ซึ่งมาทุกวันพฤหัส อ่า นะคะ อาทิตย์หน้าค่อนข้างที่จะมีข่าวเยอะนะคะทุกคน หลังจากอาทิตย์นี้เงียบนะคะ ถามว่าวันนี้นะคะ แม่มดแนะนำอะไรเอ่ยนะคะ วันนี้เราจะ sell นะคะทำไมถึงออก sell เอ่ยนะคะอ่า sell เนื่องจากกราฟนะคะเออได้เดินทางมาเนาะทั้งอาทิตย์ขึ้นมาอ่าถือว่าประมาณตอนนี้นะคะ ประมาณ ห้าพัน หกพัน จุดเรียบร้อย แล้วก็ได้มาชนแนวต้านสำคัญนะคะ ก็คือ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าขึ้นได้เนาะน้องก็จะไปแนวต้านต่อไปนะคะ สามพันสามร้อยห้าสิบห้า เนาะประมาณนี้นะคะทุกคนแนะนำให้ sell แล้วก็เก็บสั้นๆนะคะเออสอง สอง สองทางนะคะเออเพราะว่ากราฟมีอาการ sideway นะคะ เนื่องจากไม่มีข่าวอะไรมากมายเนาะถ้าเรา sell ตอนนี้นะคะ แล้วเราไปรอนะคะ ดัก buy ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสามสิบ นะคะเออก็ถือว่าเทรด sideway ไปได้นะคะทุกคนนี่ก็คือนะคะเออเป็นการวิเคราะห์ชะตาทองคำนะคะ ที่แม่มดเทรดเดอร์ให้ เพราะเพราะวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ถ้าตลาดอเมริกาซื้อขึ้นไปนะคะ น้องก็จะไปถึงประมาณ สามพันสามร้อยห้าสิบห้า นะคะเออถ้าตลาดอเมริกานะคะเออเปิดขึ้นมาเนาะเทลงก็จะเทประมาณอาจจะกลับไปถึงราคาเปิดนะคะ ที่ประมาณ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า เนาะหรือ สามสิบ ประมาณนี้นะทุกคนนี่ก็คือเป็นแผนการเทรดวันนี้นะคะ วันศุกร์สุดสัปดาห์เนาะขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความสมหวังมั่งคั่งร่ำรวย เข้าเทรดทีไรก็ขอให้ฟ้ารัวๆๆนะคะทุกคนส่วนคลิปนี้แกรนนี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย